กระจับเมืองเหน่อนะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะ มีออเดอร์กระจับแก้วเพิ่มมา 20 ต้นนะครับ เราเก็บมาให้แล้ว มัดนี้ 20 นะครับ มีแถมมาให้ด้วยนะ ต้นใหญ่ๆนะครับ บางต้นก็เริ่มมีดอกแล้วนะครับ เราเก็บมาจากตรงนี้นะครับ มาดูกันเลย ดอกจะบานเต็มที่ประมาณช่วงเที่ยงๆนะครับ ชอบแดดนะครับกระจับแก้ว ชอบแดดมาก หรือถ้าใครจะเอาไปปลูกในอ่างปลาหน้าบ้านก็ได้นะครับ แต่ต้องมีดินนะ ควรจะโดนแดดบ้างนะครับ ถ้าไม่โดนแดดเลยนะอาจจะไม่รอดนะครับ อันนี้คือรากมันนะครับนี่รากมันเยอะมากเลย จะดึงให้ดูนะ นี่มาเป็นพวงเลยนะครับ ใบมีความเป็นมิตินะครับ สวยงามมาก เป็นพืชน้ำที่แปลกตาเลยนะครับ ค่อนข้างจะแปลกตาเลย ไม่ค่อยมีใครปลูกนะครับ กระจับแก้วมีแค่ดอกนะครับ ไม่มีฝักนะครับ แตกหน่อหรือว่าแตกไหลนะออกจากลำต้นนะครับ เป็นต้นกระจับน้อยๆแบบนี้นะครับ แซมขึ้นมานะครับ เยอะแยะเลยนะครับ กระจับแก้วปลูกง่ายมากนะครับ ปลูกง่ายมาก หากต้องการต้นพันธุ์กระจับแก้วไปปลูกบ้างนะครับ เราปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ